การเรียนหนังสือการเข้าโรงเรียนคือการบ่มเพาะสันดานปลูกฝังนิสัย
ก็ คุณปลูกฝังดีๆทำสม่ำเสมอนานเข้าก็เป็นสันดาน
อยากจะสอบถามดร.ชุมพลถึงเรื่องของความเครียดที่มาพร้อมกับการเรียน
ของโรงเรียนไทย อนุรักษ์นิยมไปจัดสำรับไปให้หมด ตัดเสื้อ one size fit for all จะเหมาะกับคนหลายร้อยคนซึ่งมีทั้งเตี้ยทั้งสูงทั้งอ้วนทั้งผอมเนี่ย มันไม่ได้
คุยเรื่องไทยกับดร.ชุมพลพรประภา
เพราะการศึกษาเนี่ยจริงๆมีวิวัฒนาการไปมากเลยว่าการดัดนิสัยหรือสร้างสันดานที่ดีให้กับเด็กนั้นน่ะไม่จำเป็นจะต้อง ลงไม้เรียวอย่างเดียวเขามีวิธีล่ออย่างอื่นและเขาก็มีการลงโทษแต่การลงโทษเขาไม่จำเป็นจะต้อง ไปก่อนผม ต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียนหรือว่าตีอย่างเดียวเขาสามารถให้ทั้งคุณและให้ทั้งโทษได้ทำให้เขารู้สึกกลับตัวมา อันเนี้ยผมว่าเราตามเขาไม่ทัน และจริงๆก็ไม่ต้องไปดูไกลครับ โรงเรียนอินเตอร์ ทั้งหลายแหล่ที่เขาทำในสิ่งดีๆเพราะเขาถือว่า สิ่งหนึ่งที่โรงเรียนสามารถให้ โดยที่ครอบครัวเด็กพ่อแม่ไม่สามารถให้ในครอบครัว ไม่สามารถให้ที่อื่น ก็คือ socialization เด็กนักเรียนจะมีการ พบปะคบกับเพื่อนมีปฏิกิริยาต่อกันว่า ถ้าทำอย่างนี้ไปเพื่อนจะชอบทำอย่างนี้เพื่อนไม่ชอบแล้วจะต้องปรับตัวยังไง คือเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดที่จะอยู่กันในกลุ่มเพื่อนด้วยกัน
จั่วหัวเรื่องมาท่านดร.ชุมพลบอกว่าการเรียนหนังสือการเข้าโรงเรียนคือการบ่มเพาะสันดานปลูกฝังนิสัย
ก็ คุณปลูกฝังดีๆทำสม่ำเสมอนานเข้าก็เป็นสันดาน สันดานก็คือติดอยู่ อย่างเช่น เด็กอัสสัมบางรักหรือในเครือเซนต์คาเบรียลเนี่ย ผมก็สงสัยอยู่เลยว่าจบแล้วเนี่ย อายุ60 70 80มันอายุมากแล้วเงินทองก็มี แต่ทำไมต้องกลับไปช่วยโรงเรียน เพราะโรงเรียนเขาทำตัวอย่างว่าเขาทำด้วยใจ นักบวชต่างประเทศที่มาเริ่มต้นคณะเซนต์คาเบรียลนั้นเสียสละทั้งชีวิตเพื่อการเรียนการสอนของกุลบุตรกุลธิดาคนไทย เด็กอัสสัมคนแรกเนี่ย สมัยนั้นไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับต้องไปจ้างเขามาเรียน เพราะสมัยนั้นคนยังไม่เห็นคุณค่าของการศึกษา ทางวิทยาศาสตร์นะหรือทางเทคโนโลยีต่างๆมันเป็นตัวที่ทำให้เจริญขึ้นได้ แต่ในที่สุดศาสตร์ต่างๆไม่ว่าคุณจะสร้างจรวดสร้างเครื่องบินสร้างรถเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเซิร์ฟใช่ไหมให้คน
คุณภาพชีวิต
มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น แต่คุณภาพชีวิตเนี่ย มันไม่ได้อยู่ด้วยวัตถุอย่างเดียวพระพุทธเจ้าก็สอนด้วยจิตใจ ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่รู้จักเพียงพอเพราะอันนี้ก็ละทิ้งไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณเรียนศาสตร์เก่งๆ เป็นนักวิทยาศาสตร์เก่งเรื่องปรมาณู หรือเป็นหมอเก่งที่สุดแต่คุณไม่มีคุณธรรมจริยธรรม มีตัวอย่างหมอคนหนึ่งเป็นหมอผ่าตัดก็ฆ่าเมียทิ้งแล้วหั่นเป็นจริงๆไปทิ้งในท่อ เพราะท่านเก่งเรื่องหมอแต่ขาดคุณธรรมจริยธรรมเพราะเราจะต้อง balance ระหว่างวัตถุนิยมกับชีวิตจิตใจคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และการที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมใกล้เคียงกับผลประโยชน์ของตัวเองอย่าเห็นแก่ตัวมากเกินไป
เพราะฉะนั้นเด็กที่เข้าไปเรียนหนังสือตามความคิดของท่านดร.ชุมพลคือมองว่า อาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนไปแล้วก็มีความรู้สึกเครียดหรือว่ากดดันกับผลการสอบคะแนน
หลายโรงเรียนนะครับ สามารถเรียนจบได้โดยไม่มีการสอบแต่เด็กเหล่านั้นทุกๆคนและแต่ละคนมี competency นะครับมีความสามารถตามที่วางมาตรฐานไว้ได้
แต่ต้องยอมรับหน่วยงานในแต่ละแห่งที่ต้องการแรงงานเข้ามาทำงานคะแนนสอบอาจจะมีเกรดสัก2ไปปลาย3ต้นๆไปยื่นสมัครงานไม่เคยมีบริษัทไหนตามตัวไปในอนาคตเรื่องแบบนี้ยังคงจะเกิดขึ้นไหมครับ
ผมว่าในอเมริกาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วพอเขาประกาศรับคนใหม่เนี่ยอย่างอีลอน มัสก์เนี่ยเมื่อก่อนคนที่จะมาทำในโรงงานรถยนต์จะต้องการศึกษาเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นเขาบอกไม่จำเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยมาทำงานเขาได้เลย OJT on job training ระหว่างทำงานเขาจะสอนไปด้วยพัฒนาคนไปด้วย
มันเกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว
เราอย่างในเมืองไทยล่ะอย่างดร.ชุมพลเองกับบริษัทอย่างฐิติกรอย่างเงี้ยจะรับคนเนี่ยกลางเกรดหรือว่าคะแนนเฉลี่ยของแต่ละคนที่จะเข้ามาเป็นพนักงานของเราดูก่อนไหมฮะหรือว่าดูคนยังไง
ก็เมื่อก่อนก็คงทำคล้ายๆคนอื่นเขาทำกันแต่บริษัทใหม่ๆเนี่ย เขาก็มีมาตรฐานว่า1 2 3 4 5ถ้าคุณได้ผ่านมาตรฐานนี้ทำอย่างนี้ได้โอเครับเลย
ไอใบคะแนนตอนมหาวิทยาลัย
ก็เอาไว้ดูเล่น ว่าคุณจบมาแล้ว ท่านพารณอิสระเสนาก็ได้ทดลองทำงี้ ก็คือตั้งแต่ป.1 เลย เทรนเฉพาะพวกที่จะไปเรียนหมอ เรียนวิศวะ คือป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ไล่ขึ้นไปถึงม.6 เน้นทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็อาจจะมีเสริมด้วยเรื่องคุณธรรมจริยธรรม แล้วตอนนี้ก็มีคนเริ่มตั้งโรงเรียนประเภทม.1 ถึงม.6 เพื่อเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยสอนแต่หลักทั้งนั้นเป็นต้น
บางคนจบมาจะมีอยู่สายสังคมแต่ต้องไปเรียนแคลคูลัสแล้วสุดท้ายทุกวันนี้ก็กดเครื่องคิดเลขมันจะเสียเวลาเปล่า
อืม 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 หลายๆอาชีพเนี่ย มันไม่ได้ต้องใช้ถึงแคลคูลัสแค่พิชคณิตก็เหลือเฟือแล้ว บวกลบคูณหาร คณิตศาสตร์เบื้องต้น แบบที่หลักสูตรม.6 ในอดีตเนี่ยก็เพียงพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันศิลปินเนี่ยจะใช้วิชาแคลคูลัสไปทำอะไร พวกนั้นเรียนไปเพื่ออีกหน่อยเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นไปตรงนั้นแล้วเยอะแยะนะจบด็อกเตอร์ทางโน้นทางนี้ตอนนี้รัฐบาลส่งไปกลับมาไม่มีตำแหน่งให้เขานะ ไม่ได้ดูว่าสังคมจริงๆต้องการอะไรอันนี้เสียหายเยอะนะครับ
เสียหายทางเศรษฐกิจเลยฮะ
ทางเศรษฐกิจแล้วคนเหล่านั้นคนเก่งแต่ให้เขาไปเรียนผิดวิชาที่สังคมไทยยังไม่ได้ต้องการ
พ่อแม่ท่านใดที่อาจจะเจอระบบแบบเก่ามา แล้วก็ยังตะบี้ตะบันในการส่งลูกไปเรียนกวดวิชาให้เรียนหนักวันหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงเพิ่มเติมอันนี้อาจจะล้าสมัยเกินไปแล้ว
ก็อาจจะทำบ้างบางอย่างนะครับ ที่จะเสริมทักษะในชีวิต เช่นคุณให้เขาไปหัดขี่ม้ามั่ง ไปเล่นสเก็ตมั่ง ไต่หน้าผาบ้างเพื่อออกกำลังกายให้เขามีความสุขผมชอบปรัชญาโรงเรียนอินเตอร์อันดับแรกเขายอมรับว่าเด็กแต่ละคนมีศักยภาพไม่เท่ากันหน้าที่ของเขาก็คือทำยังไง ให้ทุกคน สามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของเขา ในช่วงอายุนั้นๆเด็กจะไม่เครียด
ก็คือต้องมองให้ออกว่าศักยภาพของเด็กแต่ละคนอยู่แค่ไหน
สรุปแล้วเด็กสามารถเรียนรู้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเครียดมีความสุขเพราะ ชีวิตเด็กควรจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเครียดเป็นบางครั้งบางคราวไม่ใช่เครียดจนกระทั่ง รับไม่ไหว
คุยเรื่องไทยกับดร.ชุมพลพรประภา